สวัสดีค่ะทุกคน ตารางลงคลิปของพี่หลิงฮั่นเดือนสิงหาคมนี้นะคะ อ้อมจะลงทุกวันวันละหนึ่งตอนเท่านั้น จากเดิมลงแค่สามวันวันละสองตอนนะคะ ตอนที่ หนึ่งพันแปดร้อยเจ็ดสิบสาม ด้วยเสียงคำรามของหลิงฮั่น เขาสะบั้นดาบอสูรนิรันดร์ที่อยู่ในมือ และปลดปล่อยพละกำลังอย่างเต็มที่ เพื่อประทะกับเจ้าชิงเฟิง การประทะกันของปรมาจารย์รุ่นเยาว์ทั้งสองคนช่างน่าตื่นตาตื่นใจเป็นอย่างยิ่ง พวกเขาทั้งคู่ปลดปล่อยสภาพกำลังอย่างสุดความสามารถ สิ่งที่พวกเขาแสดงมันมากพอที่จะเฉิดฉายบนท้องฟ้าที่เต็มไปด้วยหมู่ดาวตลอดกาล ผู้สืบทอดขุมอำนาจระดับราชานิรันดร์ยังคงไม่จากไปไหน เมื่อได้เห็นการปะทะกันระหว่างทั้งสอง พวกเขาไม่สามารถเทียบได้เลยกับทั้งสองคนนี้ แม้ว่าพวกเขาจะมีคุณสมบัติในการเป็นจักรพรรดิเช่นกัน เมื่อเทียบกันกับทั้งสองคนนั้น ดูเหมือนว่าคนหนึ่งเพิ่งจะอยู่ในจุดเริ่มต้น ในขณะที่อีกคนมาถึงจุดสูงสุดแล้ว เรียกได้ว่าพวกเขาไม่ได้อยู่ในระดับเดียวกันแล้วเสียด้วยซ้ำ สิ่งที่ไม่สามารถยอมรับได้ และไม่สามารถจินตนาการได้เลยคือ ความจริงแล้วนี่ไม่ใช่จุดแข็งแกร่งที่สุดในระดับโลกีนิพพาน ประการแรก หลิงฮันเป็นเพียงตัวตนระดับโลกีนิพพานระดับสามเท่านั้น หลังจากที่เขาเข้าสู่การตัดครั้งที่สี่ พละกำลังในการต่อสู้ของเขาจะต้องเพิ่มขึ้นเป็นอย่างมากแน่นอน ประการที่สอง เหนือไปกว่าทั้งสองคนยังมีหยานเชียนลู่ เขาจะจะแข็งแกร่งขนาดไหนกัน หลิงฮันเริ่มที่จะใช้ทักษะออกมาบ้างแล้ว และทักษะที่หลิงฮั่นใช้ออกมานั้นก็คือ ทักษะกายาแสงตะวันทองคำไร้เทียมทาน เขากลายเป็นมีหกแขน และใช้ทักษะระดับราชานิรันดร์ พวกมดปลวก เจ้าชิงเฟิงเยาะเย้ย แม้ว่าเขาจะไม่ใช่ผู้สืบทอดขุมอำนาจระดับราชานิรันดร์ แต่ความแข็งแกร่งที่เขามี มีมากกว่าผู้สืบทอดขุมอำนาจระดับราชานิรันดร์เสียอีก และเขาก็เชี่ยวชาญทักษะระดับราชานิรันดร์อีกด้วย ร่างกายของเขาสั่นสะท้าน ทันทีนั้น ร่างกายของเจ้าชิงเฟิงก็ขยายใหญ่ขึ้นสิบเท่า และกระทืบหลิงฮั่นด้วยเท้าข้างเดียว ทักษะที่เจ้าชิงเฟิงใช้ออกมานั้น มีตราประทับแห่งเต่ามากมาย กระพริบอยู่ใต้ฝ่าเท้าของเขา นั่นเป็นสิ่งที่อันตรายที่สุด อย่างนั้นเหรอ หลิงฮั่นยิ้มเยาะเขากดแขนข้างหนึ่งเบาๆ มิติเอกเทศทันใดนั้นร่างกายขนาดใหญ่ยักษ์ของเจ้าชิงเฟิงก็หายไป ทว่าเพียงชั่วพริบตาเดียว เท้าขนาดใหญ่ก็แตกเป็นเสี่ยงๆในมิติเอกเทศ และทันใดนั้นก็โผล่ออกมา เห็นอย่างชัดเจนว่าร่างของเจ้าชิงเฟิงมีความสูงเหลือเพียงแค่ห้าหรือหกฟุตเท่านั้น แต่ดูเหมือนว่าเขายังคงสามารถยืนหยัดอยู่ได้ หมัดของหลิงฮันพุ่งเข้าไปกระแทกใบหน้าของเจ้าชิงเฟิง เพราะหลิงฮันกำลังรอเขาอยู่ หืม เจ้าชิงเฟิงไม่ได้ตื่นตระหนก ผมสีดำของเขาสยายออก และกลายเป็นใบดาบที่แหลมคม เพื่อที่จะเจาะตาซ้ายของหลิงฮัน ถ้าหากว่าเจ้าต่อยข้า ข้าก็จะให้ดาบแก่เจ้าหนึ่งเล่ม หลิงฮันไม่ได้ต้องการหลบเลี่ยงการประทะกับเจ้าชิงเฟิงในครั้งนี้เลย เขายังคงพุ่งหมัดไปข้างหน้า เพียงแค่เขาหลับตาซ้ายและหันศีรษะเล็กน้อย ปัง ทั้งหมัดและดาบประทะกันอย่างรุนแรง นี่เป็นครั้งแรกที่เจ้าชิงเฟิงถูกหลิงฮั่นโจมตีภายใต้การชกที่รุนแรง พวกเขาทั้งคู่ถอยหลังไปหลายสิบก้าว ในแต่ละก้าวที่ถอยหลังไปนั้น ได้ทำให้เกิดรอยเท้าลึกบนพื้น อย่างไรก็ตาม พื้นที่แห่งนี้ได้ถูกป้องกันด้วยค่ายกล ใบหน้าของเจ้าชิงเฟิงปรากฏเป็นรอยหมัดของหลิงฮั่น ที่น่าแปลกใจก็คือ ผิวหนังไม่มีรอยแตก และไม่มีแม้กระทั่งเลือดไหลออกมาเลย ราวกับว่าการประทะกันนั้นเหมือนกับการประทะกันระหว่างชิ้นส่วนของโลหะ ในอีกด้านหนึ่ง ดาบที่แทงเข้าไปที่ใบหน้าของหลิงฮั่น แต่ไม่สามารถเจาะเข้าไปได้ และทำได้เพียงกวาดผ่านมันไป รอยเปื้อนบนใบหน้าของหลิงฮั่นลากจากมุมตาซ้ายไปที่มุมปากขวาของเขา หลิงฮั่นเช็ด แล้วมีเลือดไหลอยู่บนมือเล็กน้อย เขาใช้คัมภีร์สวรรค์นิรันดร์ คราบเลือดบนใบหน้าก็จางลง และหายไปในทันที การประทะกันในครั้งนี้ยังไม่ชัดเจนว่าใครเป็นผู้ได้เปรียบกว่ากัน ข้าอยากจะสังหารเจ้ามากยิ่งกว่าเดิมเสียอีก เจ้าชิงเฟิงกล่าว รอยบนใบหน้าของเจ้าชิงเฟิงค่อยๆนูนออกมา ในไม่ช้าก็กลับคืนสู่สภาพเดิม แต่ยังคงเหลือร่องรอยของหมัดเอาไว้ เห็นได้ว่าการป้องกันของเจ้าชิงเฟิงไม่สามารถเทียบกันกับหลิงฮันได้ สิ่งนี้เรียกได้ว่าเป็นเรื่องธรรมดา ประการแรกทักษะนั้นเป็นเพียงแก่นกำเนิดนิรันดร์ แล้วคัมภีร์สวรรค์นิรันดร์นั้นอยู่ในระดับไหน ประการที่สอง แก่นกำเนิดนิรันดร์ธาตุทองคำสำริดมันมีประสิทธิภาพในการรุก แต่การป้องกันไม่ดีเท่าที่ควร ประการที่สาม สิ่งสำคัญก็คือ ระดับของเจ้าชิงเฟิงเหนือกว่า ไม่อย่างนั้นแล้วล่ะก็ ร่างกายของเขาจะไม่ฟื้นกลับคืนมาได้อย่างง่ายดายอย่างนี้ หลิงฮั่นสูดหายใจเข้าลึกๆ จนถึงตอนนี้ เขาก็ต้องยอมรับว่าเจ้าชิงเฟิงเป็นคู่ต่อสู้ที่แข็งแกร่งที่สุดเท่าที่เขาเคยเจอมา ตั้งแต่เขานั้นก้าวย่างเข้าสู่ดินแดนแห่งเซียน ก่อนที่เขาจะได้รับการขัดเกลาด้วยเปลวเพลิงระดับราชานิรันดร์ มันยากที่จะบอกว่าใครชนะหรือแพ้ หลิงฮั่นเพิ่งรับรู้ได้ถึงประโยชน์ของการขัดเกลาอารมณ์ ด้วยเปลวเพลิงของตัวตนระดับราชานิรันดร์ ถ้าเจ้าชิงเฟิงไม่แข็งแกร่ง เขาจะเทียบเคียงกับหยานเชียนลู่ได้อย่างไร นอกจากนี้หยานเชียนลู่อาจจะไม่ใช่ตัวตนระดับโลกีนิพพานที่แข็งแกร่งที่สุดในบรรดาขุมอำนาจระดับราชานิรันดร์ แม้ว่าเขาจะส่งตัวแทนมาที่นี่ก็ตาม หลิงฮั่นเต็มไปด้วยอารมณ์ เช่นเดียวกันกับจักรพรรดิพิรุณ เขาเป็นคนที่แข็งแกร่ง และเขาก็สามารถดึงแรงบันดาลใจจากการต่อสู้ และบุกทะลวงในทันที หลังจากการต่อสู้ครั้งนี้ ความมั่นใจและจิตวิญญาณในการต่อสู้ของเขาจะเพิ่มขึ้นไปอีกระดับอย่างแน่นอน และเขาก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าจะสามารถบรรลุเป็นตัวตนระดับสี่นิพพานได้ ไปตายซะเถอะ เจ้าชิงเฟิงยิ้มอย่างเย็นชา เหยียดมือซ้ายออกมาและพลิก รัศมีแห่งความชั่วร้ายนับไม่ถ้วน พุ่งออกมาจากฝ่ามือของเขา ได้กลายเป็นรูปร่างมนุษย์ และแต่ละคนก็เหมือนกันกับเจ้าชิงเฟิงทุกประการ และแม้แต่ลมหายใจที่ออกมาก็ไม่ได้ต่างกันเลย ในเวลานี้ทุกคนต่างตกตะลึงกับเจ้าชิงเฟิง การปรากฏร่างแยกมากขนาดนี้รับมือได้ยากมาก สามารถเรียกได้ว่าเขานั้นคือตัวตนไร้เทียมทานในระดับโลกีนิพพานใช่หรือไม่ ไม่ได้เป็นการโอ้อวดจนเกินไป หากจะกล่าวว่าเจ้าชิงเฟิงจะไร้เทียมทานในระดับโลกีนิพพาน เพราะว่าเขานั้นก็แข็งแกร่งจริงๆ หลิงฮั่นกวาดสายตามองไปยังเจ้าชิงเฟิง และใช้ทักษะดวงตาแห่งความจริง ถึงแม้ว่าทักษะนี้จะช่วยอะไรไม่ได้มาก และไม่มีความแตกต่างระหว่างรัศมีความชั่วร้ายเหล่านี้กับร่างกาย เขาก็ไม่ได้สนใจเช่นกัน เพราะเขาก็เชื่อมั่นในกายหยาบอันไร้เทียมทานในระดับโลกีนิพพานเช่นกัน แม้ว่าหลิงฮั่นจะสามารถต่อสู้กับตัวตนห้านิพพานได้ ตราบใดที่เขาก้าวเข้าสู่ตัวตนระดับสี่นิพพาน เขาก็มีคุณสมบัติที่จะต่อสู้ และถ้าหากเขาก้าวสู่ห้านิพพาน แม้แต่ปรมาจารย์ระดับแบ่งแยกวิญญาณ ก็ไม่นับว่าเป็นอันใดได้เลย เจ้าชิงเฟิงมีร่างแยกทั้งหมด เก้าสิบเก้า ร่าง ซึ่งเท่ากับ หนึ่งร้อย ร่างพอดี เขาหัวเราะและชี้ดาบไปยังหลิงฮัน ร่างแยกทั้ง เก้าสิบเก้า ร่างก็ทำแบบเดียวกันในเวลาเดียวกัน สังหารมัน เจ้าชิงเฟิงพุ่งไปยังหลิงฮัน และเงาชั่วร้ายก็ประทุออกมาพร้อมกัน รัศมีของตราประทับแห่งเต่าธาตุทองคำเคลื่อนไหว การประทะกันครั้งนี้เป็นการผสมผสานที่ลงตัว ระหว่างกฎเกณฑ์แห่งการสังหาร และกฎเกณฑ์ธาตุทองคำ หลิงฮั่นยิ้มอย่างแผ่วเบา และตบมือข้างหนึ่งออก ทันใดนั้น รัศมีแห่งความเยือกเย็นได้แพร่กระจายออกมาอย่างต่อเนื่อง หลิงฮันได้ใช้ทักษะวารีพลังหยินเร้นลับ นี่คือวารีบรรพบุรุษที่ลึกซึ้งในระดับของราชานิรันดร์ ในแง่ของระดับนี้ ไม่มีอะไรในโลกนี้อีกแล้วที่จะเทียบเคียงได้ และคนผู้หนึ่งจะสามารถอยู่เหนือมันได้ได้อย่างไร แช่แข็งหลายพันไมล์ ความเย็นเยือกนั้นช่างน่าหวาดหวั่นยิ่งนัก ความเย็นเยือกนี้ได้แผ่ออกมาด้านข้างสนาม ทำให้รูปแบบป้องกันค่ายกลก่อตัวเป็นดอกไม้น้ำแข็ง บนค่ายกลป้องกันของลานประลอง เพลงเพลงเพลง ดอกไม้น้ำแข็งแตกเป็นเสียงๆรูปแบบป้องกันของค่ายกลของลานประลองก็สลายหายไป ถึงแม้ว่ามันจะเป็นอะไรที่แทบจะปฏิเสธไม่ได้ สิ่งนี้ทำให้ผู้เชี่ยวชาญหลายคนรู้สึกอับอาย ทักษะนี้เรียกได้ว่ามีอยู่ในระดับข้ามผ่านต้นกำเนิดแท้ แต่ตัวตนอันต่ำต้อยในระดับโลกีนิพพานสามารถใช้มันออกมาได้อย่างไร และสิ่งนี้มันหมายความว่าอย่างไร หมายความว่าหลิงฮั่นคนนี้มีความสามารถในการสังหารตัวตนระดับข้ามผ่านต้นกำเนิดแท้ยังไงล่ะ แน่นอนว่าหลักฐานก็คือทักษะนี้ของหลิงฮั่นไม่ได้ต่อต้านเขาเลย ทักษะนี้เป็นไปเพื่อป้องกันร่างกายเท่านั้น ดังนั้นหลิงฮั่นจึงใช้เวลานับไม่ถ้วนเพื่อขัดเกลากฎเกณฑ์เหล่านี้อย่างช้าๆ และนี่ก็เป็นเรื่องที่เป็นไปได้ในทางทฤษฎีเท่านั้น ทว่าก็มีความเป็นไปได้เพียงเล็กน้อยมาก ไม่ว่าทักษะนี้ของหลิงฮั่นจะใช้เสริมการป้องกันหรือใช้ในการโจมตี เขาก็สามารถทำได้โดยง่าย หรือแม้กระทั่งสังหารเจ้าชิงเฟิงได้ พระเจ้า สัตว์ประหลาดชนิดนี้คืออะไร?